ยังไม่นอนนะคะ ตายังไม่นอนป่ะ ไม่ต้องนอนนะ
นี่มาทางนี้ทางนี้ลูก
เนอะ
เดี๋ยวยัง โอเคแล้ว เดี๋ยวแล้วก็เท
ยังกลับขึ้นมานะคะลงไปกินนมเมื่อกี้ลงไปกินนมนะคะกับขนมเนาะ นะคะก็กลับขึ้นมาช่วยงานพ่อนะคะ คนต่อ คุณน่ะเป็นองค์เป็นเนียงเด้อ คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะดิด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 
<laughs>
อือหือ
พอเราจะแบก
อ่ะ โอ้ยนอนนะคะ ทำไปบ่นไปนะคะบ่นอะไรไม่รู้ เออ นะ
ไป ไหวไหม
เก่งมากมุกตานะคะเอามันหนัก เฮ้ยใครอะเด
ไม่รู้
เฮ้ย วัยรุ่นมา แต่ได้หรือเปล่า เอ้าเอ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 า เอา พอดีมี เป็นหลานคุณเตี้ยหรือพี่ทานหรือเปล่านะคะมาตัดหญ้าเนาะนะคะไปให้น้องบัวนะคะ วัยรุ่นเราวิ่งจั่นเลยค่ะนะคะไป นะ หัวนะคะเด็กน้อยน้อยว่ากันหัว หัวมาเอ้า ว่ามันกัดข้าเจ้าหรอวะ เนาะมุกตา ตอนนี้นะคะหน้างานก็ไปได้เยอะแล้วค่ะ FC เดี๋ยวก็อันนี้คือเป็นไอ้เงี้ยไอ้สิ มุกตาเขามาบ่ ไม่เรียบร้อยต้องให้เรียบร้อยก่อนนะคะมา นี่นะคะ เนี่ย ให้ FC ได้ชมเนี่ยนะคะ ประมาณ
ว่านี่เราจะปลูกต้นไม้
ใช่ค่ะจะปลูกต้นไม้นะคะก็ประมาณนี้เนาะนะคะก็ห่างจากต้นยางประมาณ50เซนติเมตรนะคะ50แม่นปะ50เซนติเมตรเลยเนาะ
นี่แล้วเขาก็วางกัน อิฐที่เลย แล้วก็วางข้างใต้ มันก็จะเป็น อิฐอันนั้นแมันว่าอิฐประสานแมันว่าจะเป็นหัวแมันว่ามันก็ประมาณ2ชั้น ชั้นแรกก็อยู่นี่
ค่ะ
ชั้น2
ค่ะ
แล้วก็ไอ้ตอนนั้นไอ้ตรงนี้ก็ตามแนวต้นยางเลย
อะไรคะ
บ้าน
ฮะ
แล้วก็ดิ่งให้มันท่อกัน
บ้านต้นไม้
ดิ่งให้มันท่อกันแล้วก็อันนั้น
นกนัดนี่ไง
ไม่รู้เรื่องหรอกไม่รู้เรื่องหรอก
มันก็นางนัดไง
ฮะ
ไปเก็บไปในนัด
อะไร
ทำเป็นบ้านปนัด
อ๋อ
ไง
ได้แหละนะคะ
นก นกเกี่ยว
นกเกี้ยว
ลุงนกแก้ว
นก
โอ้ยนอนนะคะคนหน่อยเฮา
ใช่ แต่บ้านอะแต่บ้านนี้บ้านยาย
อันนี้คือเรียบร้อยแล้วเนาะด้านนี้ค่ะ
บ้านาย คนนั้นบ้านยายบ้าน
เก็บเข้ามานะคะทำให้
พ่อ
ฮะละเอียดที่สุด
บ้าน
ฮะ
บ้านยาย
กับบ้านยาย
โอ้ใช่ บ้านยายบ้านไหนนี่นะบ้านหนูน่ะ
อันนี้บ้านใครบ้านคุณยาย
มันจะ บ้าน
บ้านพี่ปัน
เออเดี๋ยวปัน
บ่เสือ
ไม่ใช่ที่ปัน
ใครล่ะคะ
ใช่ปัน
ใคร
ใช่ปัน
แล้วเป็นใคร บอกแม่มาสิ
ปัน นี่ไงเนี่ยตรงนั้นอ่ะ
พี่ปัน อ๋อบ้านพี่ปัน
แต่ก็บ้านนี้
อันนี้คือยังไม่นอนกลางวันนะคะ เหนื่อยพาไปนอนแล้วค่ะ
แค่มันเนี่ยตีเลย
นะคะ
ไม่ง่วงแล้ว
ไม่ง่วงแล้ว
ไม่ง่วงไง
ทำไม
เด็กแล้วก็ตี มุดี
มันก็เป็นตาชาญ
กระโดดนะนะ
อะ
นะ
อะไรคะ เฮ้ยอย่าดึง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  ละครลิงเราจะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
มันคืออะไรเนี่ยวันนี้
อันนี้คือปั๊มน้ำลูกน้ำที่จ่ายน้ำ
ปืนไงเว้ยไม่ใช่
มิเตอร์น้ำมิเตอร์น้ำ
ไม่ปืนน้ำไง เนี่ยน้ำหมดดิ้วหมดดิ้วหมดดิ้ว
ไหน
หมดดิ้ว
ใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ ตอนเริ่มจะค่ำมืดแล้วค่ะ FC ก็เริ่มจะมียุงนะคะตอนนี้นะคะ
เนี่ย เล็ก1 2 3 6 7 6 3
พรุ่งนี้ใครจะไปเต้นรถแห่ยกมือขึ้น ยกมือขึ้นก่อนมุกตาจะไปไหมเอ้ย
เนี่ย
ขวัญใจรถแห่ แน่นอน
พรุ่งนี้มุกตาจะไปเต้นรถแห่นะ
เพราะเพลงของคุณที่ทำให้เศร้าใจขวัญใจรถ
เนี่ย หัวเนี่ยแต่
อะไร เอาเป็นไรไหมเนี่ย acting เยอะนะคะ พอแล้วลูกมันจะแตกมันจะแตกมันจะแตกของพ่อ
เนี่ ย
แม่เตี้ยเลยเลยพอละ
เนี่ย
นั่นแหละมิเตอร์น้ำดูหมาเราไปเห่าเพื่อนหน่อยเห็นไหมน่ะ
น้ำมันดิ้วนะหมดตีน้ำหมดตีน้ำหมด
ใครมา แล้วคุณตาฟื้นนะคะ ไปไหนกันเอ่ย นี่เราไปรุ่นนะ FC ก็ประมาณนี้นะ
มานี่ก่อน
นะคะก็
ไม่ได้เกิดหนูหมดดิ้วไง เนี่ย
แอะ
มานี่ เร็ว อ้าวไม่นี่แล้วหนูเดียว นั่งงาน
ไม่นั่ง ไม่
นั่งเลยหมดอยู่
แล้วเราก็เสร็จไปฝั่งนึงแล้ว พรุ่งนี้ก็ไปช่วยงานนู่น
ใช่
ช่วยงานนู่นแล้วเสร็จงานนู่นเราก็มาทำงานนี่
นั่งนี้ก่อน
ใช่
เนี่ยนั่งอยู่นู้นอ่ะ
ใครนั่ง โอ้แม่สาวน้อย
นี่น้ำมันติ้วน้ำมันติ้วน้ำมัน
สรุปแล้ววันนี้ก็ได้ด้านนี้นะคะ
โอ้ย
FC นะคะก็ค่อยขนไปเนาะนะคะ
นี่หนูเนี่ยหนู
อันนั้นเป็นจอบของช่างนะคะ
หมุนติ้วหมุนติ้วเนี่ย
หมุนติ้วลูกหมุนติ้วไม่ดูให้ไม่จบนะคะ FC เราต้องดูให้นางนะคะอะไรหมุนติ้วมันไม่หมุนหรอกลูกมันยังไม่หมุน
เนี่ย น้ำมันน้ำแห้งเลยบุดได้จะเปิดเลย จะเปิดได้เนื้อจะมันน้ำไหลเลย มันล้างมือ
มาล้างมือใครบอกใครบอก
เจดบู
ใครบอกน้อง
เจดบู
ซื้อสบู่มาล้างมือ
อันน้ำอาหมา
อาบน้ำด้วย
นี่น้องอนอนเขาไปจะไปเรียนเช้า
จะได้สะอาดใช่ไหม
พ่อแม่ไปเรียนได้สาบ
ฮะ
น้องที่จะละ
ฮะ
น้องจะนอน
ใครบอก
เราจะกลับบ้านแล้ว
เอาพูดอะไรคะ
เราจะเกิดลุงไอ้ลุงนาน
หาลุง
มาลุงนานดู
อันนั้นลุงนั่นคือลุงใช่ไหม
ได้
นั่นนี่คือใครพ่อ
พ่อแม่
ลุงทำอะไรลุงทำงาน
นูนี่
ลุงไถดินอยู่
นูนี่ในงานนี่ โอ้เจ็บ เจ็บมือนี่เจ็บมือเลย
มันหนีมือน้องว่ะนั่นแหละไม่ว่าอย่าเล่น นะคะ
นี่ตรงนี้ตรงเนี้ยตรงนี้เล่นน่ะ
สลับนะคะการ ปรับเคลียร์พื้นที่ด้านข้างของโครงการนะคะก็เสร็จเป็นหนึ่งด้านนะคะ FC นะคะ ฝากผลิตภัณฑ์นะคะที่พี่สกินนะคะ ที่พี่คอฟฟี่นะคะ ชามารีพีช บริษัทใบมั่งมีค่ะนะคะแล้วก็ ขอบคุณทุกคลิปนะคะที่ FC ชมโฆษณาให้น้องมุกตาพาเพลินนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนค่ะขอบพระคุณค่ะ
บ๊ายบาย